ในวันนี้เรามีเรื่องราวของผู้ที่ได้ทำบาปทำกรรมเอาไว้นะคะ เขาจะได้รับผลตอบสนองนั้นอย่างไร ค่ะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านผู้ฟังเราไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้น เป็นผลกรรมหรือว่าเหตุบังเอิญ แต่ทว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เราจะถ่ายทอดให้ท่านได้รับฟังนั้น เกิดขึ้นเพราะว่า กรรมตามทันหรือว่าอะไรกันแน่ ค่ะเรื่องบางเรื่องนะคะ และแม้ว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้น ในบางครั้งนะคะก็ยากที่จะหาคำอธิบายได้ ว่าเหตุใด มันจึงเกิดขึ้นมาได้ และก็มีชายผู้หนึ่งนะคะ เขาไม่เคยเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมเท่าใดนัก จนกระทั่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งขึ้นกับเขา ในช่วงหนึ่งของชีวิตเขานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็สามารถทำให้เขา สำนึกได้ ว่าเวรกรรมนั้น มีอยู่จริง หากเราสร้างความทุกข์หรือว่าความเจ็บปวดให้กับผู้ใดผู้หนึ่งแล้ว ไม่ว่าผู้นั้น จะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตาม ผลกรรมนั้นย่อมคืนกลับมาสนอง อย่างที่เราไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ ค่ะและบางครั้งนะคะ เมื่อผลกรรมนั้นสะท้อนกลับ บทบาทของกรรม ก็สามารถก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อได้ ดังเรื่องที่เราจะได้รับฟัง ต่อไปนี้ค่ะ ค่ะเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ เกิดขึ้นในขณะที่ ชายผู้หนึ่งกำลังเรียนหนังสือ อยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาในตัวเมือง และหลังจากเปิดเทอมภาคการศึกษาที่สอง ได้ประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์ พลันได้บังเกิดอาการเจ็บคอขึ้นมาอย่างรุนแรง ความปวดที่เกิดขึ้น ทำให้เขาได้รับความทรมานเป็นอย่างมาก เพราะว่าเวลาเขาทานข้าวหรือว่าดื่มน้ำนะคะ แต่ละทีจะทำให้เขาได้รับความลำบากอย่างแสนสาหัส ความจริงแล้ว ครั้งแรกที่เกิดอาการ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เนื่องจากสรุปเอาเองว่า ตัวเองนั้น น่าจะเป็นโรคต่อมทอนซิลอักเสบ เพราะในช่วงเวลานั้นนะคะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศแปรปรวน จึงคิดว่าตนเองอาจกำลังเป็นหวัด เขาทนอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน และเมื่อเห็นอาการไม่ดีขึ้น จึงได้ตัดสินใจไปหาหมอ เพื่อให้หมอทำการรักษาอย่างถูกวิธี ครั้นพอคุณหมอตรวจสอบอาการไข้ของเขาเสร็จแล้ว คุณหมอกลับบอกว่า เขาไม่มีอาการไข้อะไรเลย ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เขาเจ็บจนแทบทนไม่ไหวอยู่แล้ว แต่เมื่อหมอยืนยันเช่นนั้น เขาก็จนปัญญาจนพูดอะไรไม่ออก นอกจากจำเป็นต้องกลับบ้าน พร้อมด้วยยาบำรุงร่างกายอีกหนึ่งถุงใหญ่ค่ะหลายวันต่อมานะคะ หลังจากที่ผมได้ตรวจดูอาการที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว อาการเจ็บคอของผมเป็นหนักกว่าเก่าอีกมากมาย จากที่เคย กินข้าว ดื่มน้ำได้บ้าง ก็แปลเปลี่ยนไปเป็นกินอะไรไม่ได้เลย นอกจากอาหารที่เป็นของเหลว เมื่ออาการไข้ของผมผ่านพ้นไปนานวันเข้า ร่างกายที่เคยสมบูรณ์ก็กลับผายผอมลงอย่างเห็นได้ชัด พอร่างกายอ่อนแอนะคะ จิตใจก็จะพลอยอ่อนแอตามไปด้วย ทุกวัน ผมแทบจะนอนร้องไห้ เพราะคิดถึงแม่ที่อยู่ทางบ้าน แต่ครั้นจะลุกไปโทรศัพท์หาแม่ บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังก็ไม่สามารถทำได้ เพราะโดยลำพังแล้วจะไปห้องน้ำปล่อยทุกข์ปล่อยหนัก ก็แทบจะต้องให้เพื่อนพยุงไปอยู่แล้ว แม้ว่าชีวิตของผมจะดูเลวร้าย แต่ก็ไม่ซวยไปเสียทีเดียวทั้งหมดครับ เพราะอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังเผชิญพิษไข้อยู่บนเตียง หูของผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ด้วยความที่อยู่คนเดียว เพื่อนคนอื่นๆออกไปเรียนกันหมด ทำให้ผมจำเป็นต้องพยุงตัวเองลุกจากเตียงเพื่อไปรับโทรศัพท์ และเมื่อรู้ว่าผู้ที่โทรมานั้นก็คือแม่ของผมเอง ผมก็รู้สึกดีใจเป็นอันมาก หากแต่ว่าเสียงของแม่ที่กรอกมาตามสายในครั้งนั้น มันทำให้ผมรู้สึกผิดหวัง กับน้ำเสียงแสดงการตำหนิอย่างรุนแรงจากท่าน แกรู้ไหมว่าทำอะไรไว้บ้าง นี่ดีนะที่แม่ไปเจอเสียก่อน ไม่เช่นนั้นแกคงจะมีบาปกรรมติดตัวไปจนตาย เป็นประโยคแรกที่แม่กล่าวขึ้นมาหลังจากได้รู้ว่าผมเป็นคนรับสายโทรศัพท์ นี่มันอะไรกัน เราป่วยจะตายอยู่แล้ว ยังจะมาด่ามาว่าอะไรอีก ผมนึกน้อยใจ แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา นอกจากเงียบ ฟังท่านต่อไป ก็จะอะไรเสียอีกล่ะ ลูกกระรอกที่เอ็งผูกไว้ก็คือบ้านนะสิ คอมันน่ะโดนโซ่บาดเกือบขาด ดีนะที่แม่ไปเจอเสียก่อน เลยใส่ยาให้มัน พอมันหายดีแล้ว แม่ก็จัดการปล่อยมันเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้ว แม่สาธยายเรื่องราวทั้งหมด คล้ายกับรู้ว่า ผมนั้นกำลังงงกับกิริยาอาการของท่าน ซึ่งก็แน่นอนว่าพอมาถึงตรงนี้ อาการเจ็บป่วยอย่างหาสาเหตุไม่เจอ ที่ผมกำลังเผชิญอยู่ ก็เริ่มส่อแสดงเห็นต้นตอการเกิดเหตุทั้งหมดรางๆขึ้นมาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่แม่พูด ทำให้ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ผมเคยสร้างบาปอย่างมหันต์ด้วยการก่อกรรมทำเข็ญกับสัตว์เล็กๆตัวหนึ่ง ซึ่งจนถึงวันนั้น ผมก็ลืมมันไปสนิทแล้ว และคำพูดของแม่ทำให้ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้ และคิดเอาเองว่า นี่กระมัง คือสาเหตุของอาการเจ็บป่วยอย่างไม่มีสาเหตุของผมเมื่อครั้งปิดเทอม ว่างเว้นจากการเรียน ผมกลับมาพักสมองอยู่กับบ้านเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน พอกลับบ้านนะคะ ได้ไม่กี่วันด้วยความที่ชายผู้นี้อยากจะมีสัตว์เลี้ยง เหมือนกับวัยรุ่นชาวกรุง เขาได้เล่าว่า ผมไหว้วานให้พี่ชายเข้าป่า ไปหาลูกกระรอกมาให้ผมเลี้ยงสักหนึ่งตัว แล้วก็เป็นที่รู้กันดีแล้ว การหาลูกสัตว์มาเลี้ยงนั้น มันต้องมีการพรากพ่อ พรากแม่ พรากลูก ต้องมีการทำลายครอบครัวของสัตว์ แต่เนื่องจากความอยากได้ มันบดบังความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของผมไปโดยสิ้นเชิง ทำให้สิ่งเดียวที่คิดได้ในตอนนั้นมีแต่เพียงว่า ทำอย่างไรก็ได้ ขอให้มีสัตว์เลี้ยงเท่ๆ แบบชาวบ้านเขาเท่านั้น ความปรารถนาของผมได้ประสบผลสำเร็จ เมื่อตอนเย็นของวันหนึ่ง พี่ชายได้นำสิ่งที่ผมต้องการมาให้ มันคือลูกกระรอกอายุประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ หย่านมแม่แล้ว พี่บอกว่า ลูกกระรอกอายุขนาดนี้กำลังวิ่งซน แข็งแรงดีแล้วก็เลี้ยงง่าย ผมมีความมั่นใจอีกว่า สัตว์เลี้ยงใหม่ของผมจะต้องกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนเชื่องและน่ารัก ทั้งที่ความจริงแล้ว ความน่ารักของมัน ก็คือการเคลื่อนไหวไปมาอย่างอิสระ ตามคาคบไม้ในธรรมชาติ มากกว่าที่จะต้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงของคน ผมนำลูกกระรอกมาเลี้ยงได้เพียงวันเดียวเท่านั้น ก็เกิดปัญหา เมื่อความตั้งใจของผมไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ใจหวัง กระรอกที่ผมคิดจะให้มันวิ่งไต่ไปไต่มาบนบ่า กลับไม่เป็นไปอย่างต้องการ เพราะทุกครั้งที่ผมจับมันขึ้นบ่า กระรอกก็จะกระโดด แล้วก็พยายามหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ตามความเคยชิน ครั้นพอผมรีบไปคว้ามันไว้ป้องกันไม่ให้มันหนี มันก็หันกลับมากัดมือผมจนเป็นแผลเวอะหวะ ด้วยความโมโหที่โดนกระรอกน้อยกัด บวกกับความกลัวว่าลูกกระรอกน้อยที่ได้มาด้วยความยากลำบาก จะทำร้ายหรือว่าหนีไป ทำให้ผมตัดสินใจ จัดการใช้โซ่เล็กๆผูกคอมันไว้กับขื่อบ้าน ซึ่งคราวนี้ก็ได้ผล เพราะว่าเมื่อปล่อยให้มันวิ่งไปวิ่งมาบนขื่อบ้าน และได้กระโดดอีก สิ่งที่ตามมาก็คือ กระรอกน้อย ต้องแขวนตัวเองห้อยตองแต่งอยู่กับขื่อบ้าน ไม่มีทางหนีไปไหนได้กระรอกน้อยผู้น่าสงสาร ผูกคอตัวเองกับขื่อบ้านอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งผมเห็นว่าทำท่าจะไม่ไหว ผมจึงจับให้มันขึ้นไปอยู่บนขื่ออีก แต่พอมันขึ้นไปอยู่ตรงขื่อ เจ้ากระรอกก็กระโดดอีกครั้ง และผลที่ตามมาก็คือ ตัวมันแขวนอยู่อย่างนั้นเช่นเดิม มันกระทำเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนเมื่อมั่นใจว่าไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกแล้ว กระรอกน้อยจึงหมอบนิ่งอยู่บนขื่ออย่างน่าสงสาร แต่อากัปกิริยาของมันที่เป็นอยู่นั้น แทนที่ผมจะรู้สึกสงสาร และปล่อยให้มันเป็นอิสระ ผมกลับรู้สึกพึงพอใจที่ลูกกระรอกน้อยเชื่องลงได้อย่างถนัดตา ผมมีความสุขกับการได้เลี้ยงลูกกระรอกน้อย ซึ่งน่าเรียกว่าการทรมานน่าจะเหมาะกว่า ผมเลี้ยงอยู่ได้ประมาณยี่สิบกว่าวัน พอใกล้เปิดเทอม ผมก็จำเป็นต้องกลับมาเรียนหนังสือตามปกติ และเมื่อผมเดินทางกลับเพื่อมาทำหน้าที่เป็นนักศึกษา เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่บ้าน ก็เริ่มเลือนหายไปจากความทรงจำค่ะท่านผู้ฟังและน้องๆคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าผลกรรมของชายผู้นี้ ที่เขาได้ทำกับกระรอกน้อยตัวเล็กๆอย่างน่าสงสารนั้น เขาจะได้รับผลกรรมเช่นไร ช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวฟังต่อค่ะค่ะมาฟังกันต่อนะคะเรื่องราวของชายหนุ่มผู้หนึ่ง ที่ได้เบียดเบียนกับกระรอกตัวน้อยเอาไว้ค่ะเรื่องราวของกระรอกน้อยนะคะที่ครั้งหนึ่งนั้น เคยเป็นที่ชื่นชอบของชายผู้นี้เหลือเกิน วันที่แม่โทรมาหาผมนั้น คุณแม่ไม่เปิดโอกาสให้ผมพูดอะไรเลย เพราะแกยังร่ายต่อไปอีกว่า วันที่แกไปเจอลูกกระรอกเคราะห์ร้ายเข้านั้นแกรู้สึก รันทดใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสภาพของมันผอมโซ ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ส่วนบริเวณลำคอ ก็มีแผลในสภาพใกล้ที่จะเน่า เป็นแผลซึ่งเกิดจากโซ่ ที่ผมใช้ผูกมันไว้บาดเอา กว่าที่แม่จะปฐมพยาบาล และรักษามันจนเข้าสู่สภาพปกติ ก็จะต้องใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกัน ทีหน้าทีหลังจะเอาอะไรมาเลี้ยงก็ขอให้ดูแลมันให้ดีๆหน่อย อย่าทิ้งขว้างแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นบาปติดตัวไปเปล่าๆเอแต่ว่าทางที่ดี อย่าเอามันมาทรมานนะดีที่สุดนะลูกจำไว้นะ แม่ของผม กล่าวทิ้งท้าย คล้ายให้ผมพูดอะไรตอบกลับมาบ้าง แต่ผมไม่กล่าวว่าอะไรตอบ เนื่องจากความรู้สึกตอนนั้น เหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่ลำคอ ขณะเดียวกัน น้ำตาเจ้ากรรม ก็ดันไหลพรากอาบนองสองแก้ม อย่างไม่รู้ตัว ผมวางหูโทรศัพท์ไป โดยไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้แม่ทราบ เพราะเกรงว่าท่านจะไม่สบายใจแล้วก็เป็นห่วงผม นี่ถ้าหากท่านรู้ ว่าผมกำลังตกที่นั่งลำบาก ด้วยอาการเจ็บป่วยแสนสาหัสอยู่เช่นนี้ ท่านคงต้องกังวลเป็นอย่างยิ่ง คำพูดของแม่ ทำให้ผมนึกได้และคิดได้ว่า ในช่วงระหว่างปิดเทอมกลับไปอยู่บ้านนั้น ผมได้ก่อบาปสร้างเวรไว้ กับเจ้ากระรอกน้อยผู้น่าสงสารอย่างมหันต์ แต่ก็แปลกเหลือเกิน ที่เมื่อผมคุยกับแม่เสร็จสรรพ และสำนึกได้ ถึงการกระทำอันเป็นบาปของตนแล้ว พอย่างเข้าสู่เช้าวันใหม่ เรื่องมหัศจรรย์ใจได้เกิดขึ้นกับผม นั่นคืออาการเจ็บคอ ที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ โดยไม่มีทีท่าว่าจะหาย กลับทุเลาอาการลงอย่างเห็นได้ชัด และพอล่วงเข้าวันที่ห้าเท่านั้น มันกลับหายเป็นปกติ เรี่ยวแรงต่างๆที่เคยถดถอย ก็กลับเหมือนเดิมอีกครั้ง การเกิดเหตุการณ์ขึ้นในครั้งนั้น ทำให้ผมรับรู้ถึงความเจ็บปวด ที่เกิดจากผลกระทบอันรู้เท่าไม่ถึงการของตัวเอง ได้เป็นอย่างดี ลูกกระรอกตัวนั้น มันก็คงจะทุกข์ยากแสนเข็ญไม่น้อย ที่ต้องถูกพรากจากอกแม่ ด้วยเหตุผลไม่สมควร รวมไปถึงความเจ็บปวดที่ได้รับ จากการต้องโดนโซ่บาดจนเป็นแผลเกือบเน่า และมัน ก็คงจะคิดถึงแม่ของมัน เช่นเดียวกับที่ผม ในยามที่จะต้องได้รับความทุกข์ทรมานเช่นกัน ค่ะจบแล้วนะคะเรื่องราวของชายผู้ที่ได้เคย ก่อบาปสร้างเวรในการเบียดเบียนสัตว์นะคะถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กๆเราก็ไม่ควรที่จะไปเบียดเบียนเขานะคะ ค่ะแล้วก็เรื่องราวของชายผู้นี้นะคะเราก็ คงจะไม่กล้าฟันธงนะคะต่อสาเหตุที่มาที่ไปของเรื่องราวได้ทั้งหมด แต่ก็พอที่จะอนุมานด้วยความคิดของเราได้นะคะว่า เหตุที่เขาจะต้องมารับความเจ็บปวด อย่างเช่นเรื่องที่ผ่านมานั้น ก็คงน่าจะเป็นจากเวรกรรม จากที่เขาทำกับลูกกระรอกไว้อย่างแน่นอนทีเดียวนะคะ ค่ะเหตุการณ์ของชายผู้นี้นะคะ ก็คงจะเป็นข้อคิดสำหรับน้องๆนะคะก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะขอให้ตรึกตรองแล้วก็ไม่ทำอะไรตามที่ใจคิดว่าเป็นเรื่องสนุกและการกระทำของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่เลวนั้น มันจะต้องย้อนกลับมาหาเราอย่างแน่นอนไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนค่ะกฎแห่งกรรมนะคะการกระทำของเรานะคะบางครั้ง เราอาจจะรับรู้คนเดียวก็จริงอยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปแล้ว ความเศร้าหมองและก็ความหดหู่หัวใจ มันก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเองความรู้สึกอันนั้นมันจะติดตามความรู้สึกของเราไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะหากว่าเราทำความดีไว้ ความรู้สึกที่เราสบายใจปลอดโปร่งใจมันก็จะติดตามเราไป จนชีวิตจะหาไม่เช่นกัน ค่ะหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานเช่นเคยนะคะส่วนน้องๆเยาวชนของเราก็คงจะได้รับทั้งแง่คิดแล้วก็ข้อคิดดีๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันเช่นเคยนะคะ ค่ะช่วงนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ